ด้วยอำนาจบารมีของ หลวงพ่อเจริญ ฐานยุตโต ทำให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสเข้ากราบ หลวงพ่อเจริญ แห่งวัดโนนสว่าง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่วันนั้น ทำให้ผมมีจิตใจเบิกบานและมุ่งมั่นที่จะ ก้าวปฏิบัติหน้าที่ทำงาน อย่างเต็มความสามารถ โดยที่ ไม่เคยเกรงกลัวภยันตรายใดๆ ในขณะที่ผมปฏิบัติหน้าที่ ด้านงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่ต้องดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน งานที่ทำนั้นเป็นงานที่เสี่ยง มากในการดำเนินชีวิต ของพี่น้องประชาชน แต่อย่างไร
เอาไปให้หมู่ฟัง
ที่แรก คนไปเที่ยวพม่า
ครับ
เขาพาไปเบิ่งกันตั้งตี 3ไปนั่งขา
ครับ
ฮอดตี 4แล้วเจ้าบ่ให้ผู้หญิงเข้าไปใกล้ พระพม่าสิศักดิ์สิทธิ์ปานนั้นบ่ตัวว่ามันสิโพดสิเหลียแท้
อืม
วางในใจว่า
อืมอืมอืม
ติดท้องติดหยังก็เจ้า เอาไปสีฟันแปรงฟันให้เพิ่น
ครับ
วางคิดในใจคิดไปคิดมาเลย สมาธิผมก็บ่ที่รับผมก็บ่รับตาเด้ เปล่งวาจาขึ้นไปเลย
โอ้
ก็สิอัศจรรย์ พุทธังแก้วคาดตะปังแก้วคาดกิตติกิตตังกิตตังส้มซื่นไม่ตี อรหังกิตตังปิยังมะกันว่า ว่าย แปลกๆเลยพระองค์นี้ว่าไม่บอกดอกพม่าบ่ลืมจังเสียงเลยก็บ่ลืม
ครับ
ว่ายมาเวียงไทยก็ยังบ่ลืมอยู่
ครับ
บ้านก็ อยากโอเล็บขอคาถาเอาไปลองดูไปลองมันก็ทำธุรกิจอิหยังมันสิสำเร็จบ่นั่นไปเฮ็ดได้สำเร็จอีหลี
อืม
โอ้มันจริงต้อง
เมื่อสัปดาห์ก่อนเนาะผมไปที่ดิน เว้ากันแล้วเด้หลวงพ่อว่าสิ ซื้อกันนะครับเอาเงินไปเรียบร้อยครับหลวงพ่อ บ่ขายแหมครับหาวันนี้หลวงพ่อว่าผมสิได้บ่เขาบ่ขาย
เนี่ย
เออ
เพิ่นซอยอ่ะยอดที่หัวไผหมู่นี่ ว่าสิไปซื้อบนนั้นบนนั้นจังซั่นจังซั่นเว้าไป
บ่ขายซ้ำนี่ผมก็เลยหาหลวงพ่อที่นี่ล่ะแล้วก็ได้มาก็ระลึกถึงบังเอามาให้
เอาก็ได้สำเร็จก็สิเลี่ยมทองให้ว่า
สาธุ
ถวายบักไม้สิเลี่ยมทองให้เลย
จากการได้สนทนากับหลวงพ่อเจริญท่านได้แนะนำให้ ขอกับพระมหามัยมุณีครับเรื่องที่ผมไปซื้อที่แล้วเขาไม่ขายให้ ผมก็เลยกลับมาบ้านได้ทำการ ขอ อธิษฐานเอาว่า บ้านหลังนี้ขอให้ได้มีการซื้อขายกันเกิดขึ้น เพราะว่าเดิมก่อนหน้านี้ได้ไปถามเขาแล้วเขาไม่อยากขายให้ เขาจะขายในราคาที่สูงมาก ซึ่งเราไม่สามารถที่จะมีเงินมีทองมากขนาดนั้น จนวันหนึ่งครับ ผมก็ได้บ้านหลังนั้นภายในไม่เกิน 2 สัปดาห์ ด้วย อำนาจของพระมหามัยมุณีองค์นี้ครับทำให้ผมได้มีบ้าน หลังที่ ผมซื้อไว้ ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการก่อสร้างครับ ซึ่งด้วยอำนาจบารมีของหลวงพ่อเจริญฐานายุตโตนั้น ท่านตอนนี้เป็นเลื่อนขั้นสมณศักดิ์เป็นท่านเจ้าคุณเรียบร้อยแล้ว นะครับ ส่วนบ้านที่ ด้วยอำนาจของบารมีนั้น เป็นได้ดัดแปลงสภาพเป็นบ้าน เป็นคลินิกคนหล่อนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ บ้านหนองหาง ตำบลเชียงพิน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งติดกับถนนหลักถนนใหญ่อุดรกุดจับนะครับ ราคาที่ซื้อในตอนนั้นไม่ได้อยู่ในสภาพนี้ราคา 1,200,000 บาท นะครับ ซึ่งสภาพ ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นักตามภาพที่เห็น แต่ซึ่งก่อนหน้านี้มีสภาพที่ยังใช้งานไม่ค่อยได้ แต่ทุกวันนี้ อยู่ในช่วงการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะครับ ก็ถือว่าเป็น หลานที่ได้มาจากอำนาจของหลวงพ่อเจริญ ได้มาจากอำนาจของพระมหามัยมุณี แห่งเมืองมาดาเลย์ประเทศพม่าที่ท่านหลวงพ่อเจริญได้กรุณา นิมิตสร้างขึ้นให้ลูกหลานเราได้กราบไหว้บูชา ต่อสืบต่อไป นะครับ และในขณะนี้บ้านหลังนี้ได้เป็น ร้านตัดผมที่สมบูรณ์แบบ ในระดับ 70% แล้วนะครับ และมีผู้ที่สัญจรไปมาให้การ ใช้บริการกันอย่าง แพร่หลาย มากขึ้นนะครับ ซึ่ง ราคาบ้านหลังนี้ในขณะนี้ปี 2567 เข้าให้ในราคาที่สูงมากครับ สูงจน เราไม่คาดไม่ถึงครับ ซึ่งมีนายทุนหลายคนอยากได้ที่ตรงนี้มาก ตอนนี้อยู่ในราคาที่2.5 ล้านครับ2.5 ล้านที่นายทุนล่าสุดให้ราคาไว้นะครับ ซึ่งยังไม่ได้ราคากัน